นี่ครับสองสีฮะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ด้านริมตลิ่งมันจะเป็นสีแบบใสๆนะฮะ แต่ด้าน หน้าด้านขวานะครับ ที่มันไหลมานะฮะ มันจะเป็นแบบสีออกแดงๆ นะครับ ไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ได้ตีอันนี้นะครับตีอันข้างหลังนะ เดี๋ยว เราพาไปดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะมีแบบเจดีย์นะครับ ปู่นะครับ ที่อยู่ ในโลงแก้ว ครับชิมชากัน อร่อยครับ ผมกินชาโกโก้หวานน้อย อร่อยมาก ไม่หวานหอมโกโก้ แวะมาอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ อร่อยครับ
One, two, three, come on!
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดโขงเจียมนะครับ เราจะมาเดินดู จุดอะไรชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ ก็ จอดรถในวัดได้เลยครับแล้วก็เดิน มาอีกนิดนึง นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน่าจะชัดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ หน้าแล้งครับหน้าหนาว น้ำก็อาจจะ สีมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ตรงไหนตรงนี้เหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับ นี่สองสี เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องนะครับ นี่ครับสองสีฮะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ด้านริมตลิ่งมันจะเป็นสีแบบใสๆนะฮะ แต่ด้าน หน้าด้านขวานะครับ ที่มันไหลมานะฮะมันจะเป็นแบบสีออกแดงๆหน่อย นะครับ ก็ไม่รู้ฝั่งไหนเป็น แม่น้ำโขง ฝั่งไหนเป็นแม่น้ำมูลนะครับ แต่ที่เขาพูดกันก็คือ โขงสีปูน มูล สีแทน
สีคราม
อ๋อสีคราม <laughs> โขงสีปูนมูลสีครามนะครับ สีปูนก็น่าจะในฮะแดงๆนะครับ เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำมูลก็น่าจะ สีนี้ฮะสีออก ใสๆคลามๆนะฮะ ชัดมากครับ ซูมหน่อยซูมหน่อย ซูมให้เพื่อนๆดูหน่อยฮะ นี่ครับมันแยกกันชัดเจนเลยนะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของ ตัวอำเภอโขงเจียมนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นอะไรที่ Amazing นะครับแปลกตาครับ มันก็จะเป็น กลางแม่น้ำมันก็จะมีโขดหินนะฮะ โขดหินมีต้นไม้ขึ้นสวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ จุดที่ออกมานะครับที่เป็นสี ปูนอะสีแดงครับสีส้มๆหน่อยขุ่นๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสีนี้ครับ ถ้าใครรู้นะครับว่าไอ้ด้านซ้ายเนี่ยครับ น้ำสีคราม กับสีปูนนะครับ ฝั่งไหนกันแน่ ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์หน่อยนะครับ เพราะ เรามาไม่มีข้อมูลนะครับ รู้มาประมาณแค่นี้ครับ โอเคครับ วิวดีครับลมเย็นนะครับ ยืนใต้ต้นไม้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวบรรยากาศแค่นี้นะครับ
ไม่ถุยเนี่ยไม่ต้องไปใส่
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับนะฮะ มาดูฆ้องยักษ์นะครับ ดังด้วยนะครับ ไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ได้ตีอันนี้นะครับตีอะไรข้างหลังนะ เดี๋ยว เราพาไปดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะมีแบบเจดีย์นะครับ สูงใหญ่ อันนี้อีกมุมนึงนะครับ ใหญ่มาก ครับ เดี๋ยวเราลงไปกราบ สรีระนะครับ หลวงปู่ นี่ก็จะมีพวกร้านของฝาก ไม่ไปละ นี่ก็จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับของวัด นะครับ <coughs> ที่เมื่อกี้เราไปดู แม่น้ำสองสีนะครับก็จะอยู่ด้านนี้ข้างล่างนะครับ นี้เราวนรถขึ้นมาแล้ว นะครับ จุดชมวิวอีกจุดนึง ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับลาว ประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบสรีระหลวงปู่นะฮะ นะฮะ หลวงปู่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีพวก นี้ก็จะมีลอตเตอรี่นะครับ ใครมีรางวัลดีรางวัลเด็ดก็ซื้อได้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ภายใน ก็จะเป็นเหมือนศาลานะครับ สร้างอยู่บนหน้าผา ครับ ก็คือเข้ามานี่เย็น เย็นมากครับ ว่า เข้าไปไหว้ สรีระหลวงปู่นะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะครับด้านนี้ หยอด เทียนดอกไม้นะครับ นี่ดอกไม้ จุด ธูปเทียนด้านนี้ครับ เดินมาด้านในนะครับ นี่สรีระหลวงปู่นะครับ ให้อยู่ บนโลงแก้ว ครับ ก็บรรยากาศด้านในนะครับ ก็เรากราบสรีระหลวงปู่คำคนิงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะ ไปดูวิวด้านบนกันนะครับ ดูด้านบนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไป โปรดเดินตรงไปจุดชมวิวชั้น3จัดไป เพื่อ FC ทุกท่านนะครับ3ชั้นเนี่ย เนี่ยฮะสวยนะฮะ ชั้นนี้ก็สวยแล้วครับ ถึงแล้ว นะครับโอ้สวยมาก นะครับ ก็จะเป็นรูปคลองยักษ์นะครับ ใหญ่มากครับ สูงน่าจะ มี20 เมตรนะฮะ ก็ รอบข้าง นะฮะตรงกลางก็จะเป็นธงชาติ ในโซนเอเชียนะครับ ประเทศต่างๆ ครับ นะครับบรรยากาศ โดยรอบนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินโดยรอบแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะถ่ายรูป กับคลองยักษ์นะครับ นี่ครับก็จะเป็นมุม มีเก้าอี้มีอะไรให้นะครับถ่ายรูปนะครับภาพนิ่งได้เลย ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับลาวครับ ก็เป็นสปป.ลาว ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า ตรงกับ จังหวัดอะไร นะครับ ของประเทศลาว เดี๋ยวเรานี่ครับเดี๋ยวก็จะมีกล้องส่องทางไกล ส่องดูนะครับฝั่งลาวได้ ส่องดูสาวก็ได้นะครับ นี่ก็มีของนะครับของใหญ่ ตีเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะครับ หนึ่งเดียวครับกังวานทั่วโลก โอเคครับผม ก็ แค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราไป กันต่อครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามา แวะกินน้ำกันหน่อยนะครับ ชา เอพัท นะครับ ก็เป็นชานม ไข่มุกนะครับ น่ากินครับ
พี่น้องสั่งอะไรไป
ชานมโกโก้ นะฮะ แม่ค้าน้องแม่ค้าก็น่ารักครับ ไปกันเองครับ ใครผ่านมาที่วัด ถ้ำคูหาสวรรค์ก็มาอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ ชาเอพัทนะครับ ชานมโกโก้ของผมได้แล้ว นะครับ เรามาชิมกันเลยดีกว่า ครับชิมชากัน อร่อยครับ ผมกินชาโกโก้หวานน้อย อร่อยมาก ไม่หวานหอมโกโก้ น้องร้านเปิดกี่โมงนะครับ2 โมงเช้าปิดอ่ะ5 โมงเย็น เปิด2 โมงนะครับปิด5 โมงเย็นก็ใครผ่านมาที่วัดก็แวะอุดหนุน
8 โมงนี่หว่า8
เอา8 โมง แวะมาอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ อร่อยครับ อร่อยดีอร่อยดี แก้วละ30 บาท 30 บาทก็ไม่แพงครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะครับไปต่อกัน ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านชา เอพัทนะครับนะฮะเห็น น้องเขา โอเคครับ